สิบ เรื่องควรรู้ว่าทำไมคุณถึงไม่ควรเลี้ยงสุนัขโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ หนึ่ง ไม่ชอบให้สุนัขอยู่ในบ้าน โกลเด้นต้องการความรักความเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด คุณสมบัตินี้ทำให้พวกเขาไม่มีความสุขเอามากๆ เมื่อมันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคุณเลย ถ้าถูกจำกัดบริเวณให้อยู่แต่ในสนามหญ้านอกบ้านอาจกลายเป็นสุนัขนิสัยไม่ดีและเห่าไม่เลือก ก็เหมือนกับคุณที่มีลูกแล้วปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวตลอดเวลาจนโตนั่นแหละ โกลเด้นก็เหมือนเด็กสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโกลเด้นที่ถูกทิ้งให้อยู่ตัวเดียว ถ้าคุณไม่พร้อมจะให้โกลเด้นร่วมเป็นสมาชิกตัวหนึ่งในครอบครัวด้วยแล้วก็โกลเด้นก็ไม่เหมาะที่จะเป็นสุนัขสำหรับคุณ สอง รำคาญพวกขนของสุนัข โกลเด้นเป็นหมาที่ขนร่วงเกือบตลอดทั้งปีก็ว่าได้ แถมยังมีช่วงที่ผลัดขนมากๆปีละ สองสาม ครั้งด้วย ถ้าคุณกังวลว่าขนหมาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในอาหารที่คุณกินเข้าไป หรือคุณเป็นคนที่ชอบแต่งชุดสีดำตลอด ขนก็จะติดตัวคุณทุกวัน โกลเด้นก็ไม่ใช่หมาสำหรับคุณ นอกจากนี้ยังต้องการการแปรงขนอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง เพื่อให้ผิวหนังและขนมีสภาพที่ดี แต่การแปรงขนเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาในการทำพอสมควร คุณจึงต้องเผื่อเวลาเหล่านั้น ไว้ใช้ในการดูแลสุนัขของคุณด้วย สาม เป็นคนไม่มีอารมณ์ขัน โกลเด้นเป็นหมาที่เกิดมาพร้อมความซุกซนสนุกสนาน ถ้าคุณไม่ขำกับการที่ต้องตื่นมาพร้อมกับน้ำลายเย็นๆบนหน้าคุณ หรือการที่ลูกสุนัขคิดจะตื่นขึ้นมากระโดดโลดเล่นขว้างบอลตอนดึกๆ บางทีหมาพันธุ์อื่นหรือรอให้แก่ตัวลงหน่อย ก็คงจะดีกว่านะ สี่ รักความสะอาดและเจ้าระเบียบมาก อุ้งเท้าเปื้อนโคลนรอยจมูกบนกระจกหน้าต่างในบ้าน ขนที่ร่วงในรถ ถ้าคุณไม่สามารถปล่อยผ่านหรือทำใจได้กับเรื่องพวกนี้ ทั้งคุณและหมาของคุณคงไม่มีความสุขแน่ๆ ข้อที่ห้า ชอบอยู่กับที่ นอนแช่ทั้งวัน และหวังว่าหมาของคุณจะเป็นแบบนั้นด้วย โกลเด้นเป็นหมาที่บ้าพลังสุดๆ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไปเก็บเอาของกลับมาได้ทั้งวัน พวกมันจึงต้องการการออกกำลังกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเป็นลูกสุนัข ไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นหมานิสัยไม่ดีและไม่มีความสุข ถ้าการขยับของคุณคือการเดินจากโซฟาไปที่เตียงแล้วแล้วก็ บางทีสัตว์เลี้ยงที่นิ่งๆไม่ค่อยขยับน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่า ข้อหก ห่วงข้าวของและไม่ชอบให้เคลื่อนย้ายสิ่งของในบ้าน โกลเด้นมีนามสกุลว่า รีทรีฟเวอร์ รีทรีฟเวอร์ หมายความว่าผู้เอากลับมา ซึ่งแปลได้อีกอย่างว่าการเอาทุกสิ่งทุกอย่างใส่ปากและกระโดดโลดเต้นไปทั่ว สัญชาตญาณการเอากลับมานี้ควรเป็นสิ่งที่โกลเด้นทุกตัวต้องมี ดังนั้นถ้าคุณรับไม่ได้สุดๆ ที่จะให้สุนัขของคุณคาบรองเท้าโปรดของคุณวิ่งมาทักทายด้วยความดีใจ บางทีคุณควรหาหมาพันธุ์อื่นที่เหมาะกับคุณต่อไปดีกว่า ข้อที่เจ็ด ต้องการหมามาเลี้ยงในระยะเวลาสั้นๆไว้คลายเหงา โกลเด้นไม่ใช่แค่น่ารักน่ากอดอย่างเดียว แต่มันยังมีชีวิตยืนยาวอีกด้วย ซึ่งมีอายุนาน สิบถึงสิบสอง ปีเลย การเป็นเจ้าของสุนัขตัวหนึ่งเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาต่อชีวิตของสุนัข ถ้าคุณคิดว่าชีวิตคุณไม่แน่นอน ต้องออกเดินทางอยู่บ่อยๆ หรือจำเป็นต้องทิ้งไว้กับคนอื่นนานๆหลายๆครั้ง คุณอย่าคิดเลี้ยงสุนัขเลย ดังนั้นก่อนคิดจะเลี้ยงสุนัขสักตัว ไม่ว่าจะเป็นโกลเด้นหรือพันธุ์อื่นๆ ก็ควรช่วยวางแผนระยะยาวเรื่องเวลาให้แน่นอน ก่อนจะดีกว่านะคะ ข้อที่ แปด เป็นคนเก็บตัว มนุษยสัมพันธ์กับคนใหม่ๆไม่ค่อยมี เมื่อเลี้ยงโกลเด้น คุณอาจจะได้เจอผู้คนในสังคมใหม่เช่น โรงเรียนฝึกสุนัข สระว่ายน้ำสุนัข ชมรมคนรักสุนัข และมันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่เวลาจูงโกลเด้นไปตามที่ต่างๆแล้ว จะไม่ถูกคนแปลกหน้าหยุดทักทายขอเล่นด้วย โกลเด้นมันเกิดมาเพื่อเป็นมิตร มันพร้อมจะทักทายตลอดเวลา ถ้าคุณไม่ชอบเรื่องพวกนี้ โกลเด้นก็ไม่เหมาะกับคุณ ข้อที่ เก้า เพาะพันธุ์โกลเด้นเพื่อสร้างอาชีพ มีหมาโกลเด้นถูกทิ้งมากมาย เพราะนึกว่าการเพาะพันธุ์สุนัขเป็นเรื่องง่าย ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว นอกจากค่าใช้จ่ายต่างๆ ตั้งแต่ก่อนตั้งท้อง จนกระทั่งค่าเลี้ยงดูลูกหมา ก่อนจะปล่อยขายในวันนั้น มีต้นทุนสูงใช่ย่อย เพราะต้องมีวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ ต้องคอยระวังเรื่องโรคประจำตัวที่มาพร้อมกับสายพันธุ์ เช่น โรคข้อสะโพกเสื่อม โรคขาดฮอร์โมนไทรอยด์ โรคเนื้องอกในต่อมน้ำเหลือง โรคต้อกระจก แถมการดูแลจัดการรักษาสุขภาพและความสะอาด ยังยุ่งยากวุ่นวายอีกด้วย จึงไม่แปลกที่จะเห็นโกลเด้นถูกปล่อยทิ้งมากมายในสังคม เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการดูแลนั้นค่อนข้างสูง ถ้าหากคุณคิดให้รอบคอบแล้วจะเห็นได้ว่าการเพาะพันธุ์โกลเด้นขายไม่ใช่ทางที่ดีเลย ข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ มองหาสุนัขไว้เฝ้าบ้าน โกลเด้นเป็นมิตรกับทุกคน พวกมันจะกระตือรือร้นและดีใจ บางครั้งก็จะชักชวนให้เข้ามาในบ้านคุณ แม้จะยังไม่เคยเจอกันก็ตาม หรืออาจจะช่วยคาบของไปส่งให้ด้วยซ้ำ ดังนั้นถ้าคุณหวังจะได้สุนัขไปไว้เฝ้าบ้านแล้วล่ะก็ ลองมองหาสุนัขสายพันธุ์อื่นน่าจะเหมาะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับสิบเรื่องว่าทำไมคุณถึงไม่ควรเลี้ยงสุนัขโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ แต่ถ้าหากคุณยอมรับเหตุผลทั้งสิบข้อนี้ได้หมดและไม่ขัดข้องใดๆ เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เพราะคุณนั้นพร้อมที่จะเลี้ยงเจ้าโกลเด้นรีทรีฟเวอร์แล้ว และเชื่อเถอะว่าถ้าหากคุณได้ลองเลี้ยงเจ้าโกลเด้นนี้แล้ว คุณจะตกหลุมรักแบบไม่มีเหตุผล พร้อมมองข้ามพลังทางตลาดของมันอย่างแน่นอนค่ะ